เจนเจนนะกินข้าวกินข้าวกินอาหารเออวันนี้ วันนี้วันดีวันพระ น้องเจนเจนตามหลวงปู่มาที่วัดบ้านแป้น บ้านแป้นจะมีงานทำบุญวันออกพรรษากันวันนี้ออกพรรษา หลังจากออกพรรษาแล้วพรุ่งนี้ตักบาตรเทโว คณะพระสงฆ์อำเภอแจ้ห่มกับตำบลพรรษาตักตักบาตรเทโว อ่าสองวัดด้วยกันนะวัดวัดสายาพระรามกับวัดอโภชัยคีรี แล้วก็วัดบ้านแป้นจะมีงานกฐินวันที่ สิบหกสิบหก วันนี้ก็เป็นงานช่วงงานกฐินกันเยอะมีหลายๆวัดก็จะมีงานกฐินแต่ว่าวันเวลานั้นไม่ทราบแน่ชัด ก็ทราบเฉพาะวัดที่ที่อยู่ใน อยู่ในเครือข่ายที่รับทราบ ก็มีวัด สาวัดสาบ้านแป้นวันที่สิบหก และงานบุญสลากก็ยังมีอยู่นะการเปิดสลากก็ยังมีอยู่บางวัดก็มีอยู่ก็ ก็ขออนุโมทนาสาธุกับทุกๆท่านนะ ที่ได้ร่วมบุญด้วยกันร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกัน ทางการงานบุญงานคณะพระสงฆ์งานดูแลเรื่องให้ทานสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอบุญกุศลทั้งหลายจงอำนวยพรให้ทุกท่านพบความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจปรารถนาที่ใดขอได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ก็การทุกคนทุกท่านเถิด เจนเจนกินและกินข้าวและเล่นกับหลวงปู่และเล่นกับหลวงปู่ดูหน้าดูหน้าดูหน้าชัดๆหน่อยดูหน้าชัดๆดูหน้าชัดๆหน่อยดูหน้าชัดๆหน่อย ชัดๆหน่อย ดูหน้าชัดๆหน่อยดูหน้า เจนใจมีเห็บด้วยเนี่ยโอ้หลวงปู่จับออกมานี่ดึงมานี่ มีเห็บกัดกัด กัดหัวอืม ส่วนที่เขาคุยเคลียร์ออกไม่ได้เห็บจะมีอยู่ มีอยู่เนาะโอ้เดี๋ยวดูอีกลูกดูอีกมีเห็บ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  เห็บกัดเจน้องเจนเจนละ ไหนได้ดูอีกดูดูอีกมีไหม ดูกันดูกัน หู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  ดูหูดิหูข้างนี้ดิ <laughs> อยู่ดุกดิกดิดูก่อนไว้โอ้ ใต้คางมีป่ะ <laughs> โอ้อยู่เฉยๆเนี่ยผมจะจับเห็บหาเห็บ หาเห็บเห็บ หาเห็บก่อน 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 มีไหม อืม อืม อืมจะดูกันดิ มีเห็บป่ะมีป่ะมี ไม่มีแล้วเนอะ นี่มีไหม นี่ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มีไหมวะเดี๋ยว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  โอ้ เดี๋ยวปู่ขอยุติคลิปแค่นี้ก่อนเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวมันมือถือกล้องด้วย หาเห็บด้วยไม่ได้ต้องหาสองมือ ครับก็ขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านที่ได้รับชมรับ ชมคลิปของหลวงปู่ในทุกคลิปแล้วก็วันนี้ได้พบกับน้องเย็นเฉิน น้องเย็นเฉิน ยาวๆเลยเนาะ ขออนุโมทนาสาธุกับ ทุกท่านเนาะ ขออนุญาตให้ทุกท่านพบกับความสุขความปรารถนา สาธุอายุวัณโณสุขังพลัง